10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ถ่ายเลยใช่ปะคนเข้ามากี่คนแล้ว มีปะไม่มีหรอ
มีคนมาเม้นว่าช้าแล้วก็ออกไปเลย
ไหนดูดิ
เมื่อกี้ เห็นไหม
นี่ไง3ไลค์แล้ว
จำนวนคนดูมันยังไม่ขึ้นไง
ตึ๊ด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 สวัสดีครับดูได้ไหมครับ โอเคนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคนจะดูเหมือนรอบที่แล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีซีโบ
แจกเฟซอีกทีได้ไหมคะซีโบ
ใช่ไหม ซีโบ โอเคคนเริ่มเข้ามาละมา
รอบที่แล้ว พี่เพชรแอดไม่ทัน
ลืมแอดครับผม นะครับสวัสดีครับเอาสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับผมเพชรเมจิกนะครับจาก Channel MAGIC SUPERBIKE นะครับผมวันนี้ครับผมได้ทำการสั่งของแต่งนะครับผมมาจากร้าน AP Shop นะครับ
ดูหน่อย
ต้องขอบอกคำเดิมว่าเขาไม่ได้จ่ายเพราะกูจ่ายเองนะครับผม
<laughs>
อันนี้นะครับผมจะเป็นนะครับท่อหม้อน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยท่อหม้อน้ำเนี่ยเป็นท่อหม้อน้ำแต่งสีแดงนะครับผม
นุชิตาเนืองทองจำไว้นะคะ
ของ
ตรงนี้
เพิ่งมาถึงปั๊บนะครับเราก็ มาถ่ายคลิปกันเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะแกะนะครับเหมือนเดิมครับกุญแจรถครับผม เราสั่งสีแดงมานะถ้าแกะมาเป็นสี
พี่เพชรรีวิวแฟนหน่อยครับ
เดี๋ยวเราสั่งสีแดงมาแต่ว่าถ้าเราแกะออกมาเป็นสีน้ำเงินสีเขียวนี่จะฮามากนะครับผม นี่นะครับเรา
รีวิวแฟน
ทำการแกะกันสดๆนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้ดูแค่ข้างหลังนะรีวิวแฟน
วันนี้เรา แกะสดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเราใส่เสร็จเดี๋ยวเราค่อย ถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่ามันต้องไปใส่ที่ร้านนะครับต้องให้ช่างใส่ให้ ผมไม่สามารถพอที่จะใส่ท่อน้ำได้เองนะครับ นะครับเราสั่งสีแดงไปครับจะเป็นสีอะไรครับ นี่ครับ
คนถือกล้องชื่อเบนเซ่ค่ะ แฟนพี่น่ารักเปล่าไม่สวยเลยฮะ
นี่ครับ ดูรีวิวก่อนดีครับโอ้สนใจ
ก็อ่านไง
รีวิวก่อนฮะอย่าเพิ่ง จีบกันครับ
รอ
โอ้โหแม่งกุญแจงอเลย
สวัสดีครับพี่เพชร
แดงไหมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับมาลุ้นครับลุ้นครับ นี่นะครับผม1 2ลุ้นมากเลยอ่ะจะแดงเปล่า
รักคนได้
เย้ตกใจเปิดมาเห็นสีน้ำเงินตกใจเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผม สิ่งของที่เขาให้มานะครับผมก็จะมีอันนี้คือผมก็เพิ่งแกะแล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเขามีนี้มาให้ด้วยนะครับ
ไหนอะไร
มันเป็นที่รัดท่อครับอันนี้ไม่ได้ใช้ละโยนทิ้งไป นะครับผม นี่ครับ
คืออะไรคืออะไรพูดอีกที
นี่คือ ท่อน้ำแต่งนะครับสีแดงนะครับผมยี่ห้อ Samco ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดก็ ฝากแก้ให้ด้วยครับผม นี่คือข้างหน้าซองมันนะครับ นี่นะครับ ดูดีนะครับผม นี่ครับ เขาบอกว่าใส่กับรุ่นอะไร นี่ครับ
ใช้เพื่ออะไรเหรอ
ใช้เพื่อ ให้มันสวยงามครับ
กี่บาท
9,500 ครับ
เท่าไหร่นะ
9,500 ครับ
<laughs> พี่ไม่เล่นมายากลแล้วเหรอครับ
นี่ครับ นี่ครับเขาก็จะบอกอยู่ว่าใส่กับ Zx10R นะครับ นี่ปี 2016 นะครับผมแบบนี้นะครับ
พี่ไม่เล่นมายากลแล้วเหรอ
โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องอื่นครับ
แพงจัง
เรามาแกะให้ดูก่อนนะครับผม อันนี้ผมได้จากร้านที่เขาขายถูกมานะครับ บางร้านนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าๆตัวนี้นะครับผม เวลาผมหาซื้อของแต่งเนี่ยผมจะพยายามเลือกร้านที่แบบว่ามันถูกๆข้างล่างก็จะมีที่แกะนะครับ
เขาแกะทำไมเนี่ย
ฮะ
แกะทำไม
แกะออกมาดูไง แกะรีวิวไง
แพงโคตร เขาบอกแพง
เฮ้ยร้านนี้ถูกแล้ว แม่งโคตรเหนียวเลยอ่ะ บางร้านขายกันเป็นหมื่นครับ เวลาเราซื้อของครับเราต้องดูหลายร้านครับ ร้านไหนถูกแม่งก็ซื้อร้านนั้นแหละครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ช่างใส่นะครับ
ไม่ใส่เองเหรอ
ทำไม่เป็นนะครับผม เดี๋ยวจะพังครับ
คนไอคนเม้นบอกเอามีดแกะสิ
ฮะ
เอามีดแกะสิ
ไม่เอา เดี๋ยวเผื่อแกเสร็จเดี๋ยวติดเกาต่อไง
ใครถ่าย
เพื่อนถ่าย น้องถ่ายให้ นี่ครับ
เดี๋ยวโดนตีเลย
กลิ่นของใหม่ครับ มันสุดยอดมาก กลิ่นของใหม่มันสุดยอดมากครับ เดี๋ยวขอเสพกลิ่นของใหม่ก่อนครับ ไม่ใช่ละ
สวัสดีครับ
แกะไงวะ
มันคืออะไรครับพี่เพชร
มันคือท่อหม้อน้ำแต่งครับ
ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่ไงนี่ดูนี้ก่อนดูนี้ก่อนเดี๋ยวจะเทียบให้ดูนี่แป๊บนึง
ตรงเนี้ย เนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ มีไซส์ไทยไซส์นอกนะครับผม ไม่น่าเกลียดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้นะครับ2แผ่นนะครับ เผื่ออยากจะเอาไปแปะตรงไหนครับก็สามารถแปะได้ครับว่า ประมาณนี้นะครับ ข้างในนี้นะครับ
พี่เพชรหล่อมากครับ
อันหนึ่งครับเดี๋ยวให้ดูรีวิวก่อนครับข้างในนี้ของหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็น สายรัดท่อนะครับ ซึ่งเอาไว้รัดกับตรงนี้นะครับผมนี่ เขาก็จะมีมาให้นะครับผม1 2 3 4 5เดี๋ยว ทำไมเขามีที่รัดมาให้5อันวะ มันต้อง1 2 3 4 5แล้วอีก2อันรัดที่ไหน
ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
เดี๋ยวคือมันมีข้อต่อทั้งหมด6
9,500ค่ะ
อันนี้มี5อันใช่ไหมแต่อันนี้มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ หรือว่าอีก4อัน อีก4อันอาจจะแบบใช้ของเดิมที่ติดมากับรถ
ลองเทียบดูได้ไหม
หรือเปล่านะครับ ลองเทียบใช่ไหมมาเทียบให้ดูครับเดี๋ยวเราเทียบให้ดูอยู่แล้วครับ
ลองเทียบ
เดี๋ยวติ๊กเกอร์ผมเก็บก่อนนะครับ
นั่งก่อน
นี่ครับ เหมือนอะไรสักอย่างนะครับ นี่ครับพอใส่เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
เห็นไหม
สวยเลย นี่ไงดูสิ
คนดูใครดูอยู่กดไลค์หน่อยเร็ว
สวยไหม กดไลค์ฮะอย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ นี่ครับใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับข้างนี้ครับ
พี่เพชรทำไมไม่ทำล้อโครเมียมอะครับ
เดี๋ยวพี่จะเก็บตังค์เปลี่ยนล้ออยู่ถ้ามีตังค์นี่ครับสวยไหมครับอันนี้คือด้านนี้นะครับ
อืม
และอีก3อันก็อยู่ด้านนี้ครับมาดูด้านนี้ครับมาดูด้านนี้ มานี่มานี่
ทำไมกล้องเหมือนมันเบลอๆวะ
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะอยู่โอ้ต้องรื้อเครื่องรื้ออะไรเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนอันสั้นนะครับผมก็น่าจะอยู่ตรง นี้นะครับผมหรือเปล่าวะ
มั่วมั่ว
หรือ เดี๋ยว อันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนี่อันนี้ใช่ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับแทนอันเดิมเลยเพราะอันเดิมมันจะมีข้อต่อหลายข้อต่อเราก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็อันนี้ครับ มันต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับผมนะครับพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่อันไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อนะครับแล้วเราก็ให้นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใส่แล้วแม่งหล่อครับนี่ เดี๋ยวเราไปให้ช่างทำนะครับผม แต่ช่างทำน่าจะนานอยู่ครับก็เดี๋ยวรอทำเสร็จอีกทีเดี๋ยวผมค่อยถ่ายให้ดูวันหลังนะครับผมโอเคมีใครจะถามอะไรไหมครับผมมาถามมาได้เลยครับเดี๋ยวยืนข้างหลังดีกว่า
มา
มาถามมาถามมาครับ
ถามมาเลย
ถามมาเลยครับผม อันนี้จบการ
ใครมีคำถามถามมาเลย
จบอันนี้คือจบการรีวิวนะครับข้างอันนี้มันก็จะเป็น
จบการรีวิวอันนี้มาคุยเล่นกัน
เดี๋ยวมาใกล้ก่อนมาใกล้ก่อน ลืมบอก อันนี้นะครับมันก็จะเป็นยางนะครับนิ่มๆเนี่ยครับ บีบให้ดู
เปลี่ยนแม็กทองเลยพี่น็อตไทเทแท้เปล่าครับ
ประมาณนี้ ไทเทแท้ครับผมนี่ครับโอเคจบการรีวิวประมาณนี้นะครับ
ลดราคาเท่าไหร่ครับ
ลดราคา 679,000 บาทครับผม
ดูตรงนี้พอนะคนถ่ายเนี่ย ดูตรงเนี้ย
มาถามคำถามมาครับถามคำถามมาลูก เดี๋ยวจะไปละ อันนี้เก็บแล้วนะอันนี้คือจบรีวิวมานะครับผมใครเข้ามาดูรีวิวก็ปิดได้เลยนะครับจบแล้วเรียบร้อย โอเค มาขอโทรศัพท์หน่อยครับ
ยัง
เย่สวัสดี
อ้าย ร่วง
มาครับ โชว์หน้าคนถ่ายหน่อยนี่ครับ
อย่าอย่าอย่า อย่า
พี่จะไปทำร้านไหนครับน่าจะไปทำร้าน Up to You ครับผมไล่น็อตหมดไป ไล่น็อตตอนนี้น็อตหมดไปประมาณ 50,000 ครับของโปโบครับผม
เป็นหมดหน้าที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ พี่น็อตซื้อมาตัวละเท่าไหร่แฟนเหรอครับเบนซ์ ทำมาก่อนเร็ว
ไม่อ่าน
โอเคนะครับผม มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ แฟนน้องสาวครับน้องสาวน้องสาว โอเคครับ โอเคนะโอเคถ้าไม่มีใครถามอะไรนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามดีๆนะครับผมใครเข้ามาดูแล้วนะครับกด Subscribe แล้วยังไม่กดกระดิ่งนะครับรบกวนกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับเพราะว่าเวลาผมมีคลิปอะไรลงไปเนี่ยฮะมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากดูคลิปของผมก่อนใครนะครับผมก็เอ้ยไม่ใช่สิถ้าใครที่อยากดูรูปเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถเข้าไปกดไลค์นะครับได้ที่แฟนเพจ MAGIC SUPERBIKE นะครับผมตามชื่อ Channel เราเลยนะครับผม MAGIC SUPERBIKE นะครับผมแล้วก็มีอะไรก็พิมพ์คุยกันในเพจได้เลยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ้าวไม่หยุดหรอ